อ่า
แม่แม่เล็กเดี๋ยวนี้
แล้วก็ในเรื่องของ
นี่มันจมไปหมดเลยเลือดเด็กข้างอ่ะ
เอ่อในส่วนของช่วง แม่
จ้า นู่นเลยตานุน้ำแดงเปรบเลยนี่น้ำเข้าลงนี่นะ
ศรีสะเกษที่ เราเนี่ยน่าจะ นครศรีธรรมราชนะคะที่ปากโมกเมื่อช่วงเช้าก็คุยกันค่ะที่เขาก็ให้ข้อมูลว่าในพื้นที่
น้ำมาจากจะว่างนะ
ไปโผล่ขึ้นมาไววันนี้ไหม
นครศรีธรรมราชตอนนี้
เออ
จำนวนฝนที่เป็น
ไม่กลัวขึ้นมานู่นเลยตานุไม่กลัว
จะไม่มีจะน้อยลงนะคะก็ว่าได้
กลัวมาอยู่เบื้องบน
แล้วก็ ปริมาณน้ำหากว่าพื้นที่ลุ่ม
โอ้
อ๋อมันเขียวมุ่นกัน
นี่น้ำนี่ไล่ไปเวียนนู่นกันนี่นะว่าไปตายยัง
ได้รับน้ำเนี่ยก็
อืม
ปริมาณน้ำจาก
อยู่ไปทางนั้น
ไล่หมุนเวียน
เมื่อวานที่
มันปาไปลงที่หลุมไปไล่ลาเลย
นะคะจะเป็นส่วนของการรอรับน้ำที่มันเยอะเมื่อวาน
จากประนี้
ค่ะ
เดี๋ยวอยู่เต็ม
ใช่แต่ถ้าเกิด
นี่แหละนี่บ้านนี้อ๋อเป็นสองจัน
วันนี้สถานการณ์ก็
เดี๋ยวกันนั่นตรงนั้น
คือดีขึ้นซึ่งตอนที่ไปดูรายงานที่นี้ถึงตอนนี้ต้อง
เดี๋ยวนะ โบปั๊มที่อันนี่ที่ก็ต้องร่วงนะ
ซึ่งยืนอยู่ในน้ำ
กำลังใจให้นะคะ
เดี๋ยวเลย
ใช่ค่ะ
ไม่เลยกลางนู่นล่ะ
เป็น
อะไรกลางนู่นแล้วนะ
เรียกว่าวิกฤตทั้งวิกฤตน้ำแล้วก็วิกฤตความวิตกกังวล
อู้ตรงนี้ก็เต็มไหม
อุ้ย
ค่ะว่าแบบ
น้อยอันน่ะโอ้มานู่นนู่นนู่นเลยนะ
เราเข้าใจ หาเรียนอะไรแต่ว่านั่นแหละเราใช้ข้อมูล
กลึงบ้านแล้ว
คือการการตัดสินใจว่าเออน้ำมันจะ
อืม
โมยอยู่ล้างล้างน้ำนี่กันเรียบร้อยเป้เลย
อ่าก็ผ่านพ้นกันมาช่วงเมื่อคืนเก็บของยกของกันเยอะค่ะ
เนี่ยมันปั๊มนี่เลยแต่ก็ต้มไม่รู้นะ
นะคะ เรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ย
ลุ่มน้ำนี่ไง
นี่เลยนุ่มน้ำดับวี
ท่าศาลาฉีกโคลนไปทางนู้นแล้ว
นู่นดูเลยดูกวยเลยนู่น
มาฟากของแม่น้ำตาปีก็จะมาที่
ร้านอาหารนี่
นาบอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่ามันเต็มเลย
นี่ นาบอน
ตอนนี้ยังมีน้ำท่วมอยู่นะคะก็ขอเป็นกำลังใจก่อนแล้วก็ใจเย็นๆเพราะว่า
อุ้ย นาวกตะกอนี่นี่ถุง
น้ำเนี่ย
นี่อันนี้
รวดเลย
น้ำที่ไม่ได้
นะ
ออกจากทางนี้
มาจากน้ำฝนตกมันมาไวแล้วมันจะไปไว
ว่าฝั่งนู้นมาออกฝั่งนี้ถึงเวียนไปนู่นเลย
น่าวะ
ถึงบ้านนู้นออกนู่น
นะคะสำหรับ
ค่ะใช่
อ่าสถานการณ์ทุ่งสงนะคะเป็นกำลังใจ
น้ำเวียน
ใช่
ให้ทุกท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณ
นี่ก็ตังเต็น
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชุ่งเลยมันอยู่ที่รุ่งเลย
อ๋อนู่นปลานู่นมันโรยเลย
ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะในรายการเล่าเรื่องเมืองเราวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันยังจิตตกำจรพร้อมด้วยทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยปั๊ม ปั๊มนี่มันนั่นติดเองไว้ในนู้น ปั๊มข้าวจิก โอ้โห นู่นอะไรยกย่ออยู่นู่น คนยกย่อลุย เต็มไปยางเลย ทำเด็กแปลบ